เรียงร้อยดวงดาราส่องประกายทั่วนภา อานุภาพแห่งสายฟ้าสะบั้นความชั่วร้าย ผนึกวิญญาณร้ายปานชี้ที่แท้จริง อานัตแห่งจักรพรรดิฟังสนองรับอย่าลังรอ จงฟังบัญชาข้า
อ๋อ
สว่างแล้ว ตามคาด เข็มทิศนี้ที่เสริมพลังสินะ ตราบใดที่พลังยังคงอยู่
อ๋อ
พวกเราก็ยังมีโอกาส
ฉันจะเป็นคนควบคุมพลังงานเอง
รับทราบ
ทุกคนถอยไปก่อน
ข้าจะใช้กายนี้ปกป้องและปิดผนึกพื้นผิวไว้
เหล่าเผ่ายักษ์สาจะต่อสู้เพื่อโลกใบนี้ แม่ทัพอัลลทัส ประจันบาน
อ๋อ อ๋อ ฮะ
ระวัง
การเดินทางในครั้งนี้อาจมีภัย แต่เจ้าก็ยังยืนกรานที่จะไปให้ได้
ข้ารักษาที่แห่งนี้มามากกว่าร้อยปีโดยไม่เคยจากไปไหน มีแค่เพียงเรื่องยักษ์สานิรนามนี้เท่านั้นที่ข้าจะขอความร่วมมือจากท่าน
ฮิตเฮ้เฮ้ ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
ขืนแบบนี้ต่อไปพลังของคุณก็จะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เซียว
ฮะ